ติดตามสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่องค่ะทางด้านของสสจ.จังหวัดเชียงใหม่เองได้มีการเร่งหาตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก 3 รายค่ะในกรณีหญิงวัย 29 ปีติดโควิดที่เชียงใหม่มาตรวจเชื้อ นายแพทย์กิติพันธ์ฉลอมผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเผยความคืบหน้ากรณีสาววัย 29 ปีค่ะขณะนี้ก็มีอาการดีขึ้นไม่มีไข้ไม่มีหอบเหนื่อยจมูกเริ่มได้กลิ่นแล้วแต่มีความเครียดสูงนะคะยังคงอยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลนครพิงค์ส่วนอีก 3 รายค่ะกำลังติดตามตัวนั่นคือผู้ที่โดยสารรถประจำทางบริษัทกรีนบัสเชียงรายเชียงใหม่จำนวน 2 รายและคนขับรถแกร็บคาร์ที่รับผู้ป่วยนะคะจากดีคอนโดไปส่งที่ Kingway Host and Karaoke ในวันที่ 24 พฤศจิกายนก็ขอให้มาติดต่อทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะด้านนายวิรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ย้ำให้สถานบริการสถานประกอบการรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวให้เข้มงวดทั้งการคัดกรองไข้การล้างมือการสวมหน้ากากอนามัย 100% ค่ะรวมไปถึงการลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะการเว้นระยะห่างทางสังคมรวมไปถึงการจำกัดจำนวนผู้เข้ารับบริการด้วยค่ะ
ค่ะยังไงแล้วนะคะตอนนี้ก็อยากให้ประชาชนรวมถึงคุณผู้ชมไม่ประมาทกาดอย่าตกกันด้วยนะคะสวมใส่